บิ๊กมันนอกใจฉันนะแก
แกไปเลิกกับมันซะอย่าทนเลย
ฉันจะเลิกกับมันจริงๆ
เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
เอฟเขาไม่อยู่กับแกแล้วรู้ไว้ด้วย
เขาไม่มีทางเลิกกับฉัน
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนจ้าพ่อหนุ่ม
เราสองคนเพิ่งเคลียร์กันน่ะแล้วก็คืนดีกันแล้วด้วย
ไปร้านขายอาหารหมากัน
รับอาหารเพิ่มไหมครับ
เขาดีกันแล้วแล้วก็เป็นหมาไง เฮ้ย เอฟ นี่หน้าแกไปโดนอะไรมา
เออ คือ บิ๊กมันตบฉันนะพวกแก
ฮะ นี่มันกล้าทำแบบนี้กับแกได้ไงอ่ะ
นี่ ถ้ามันกล้าทำกับแกขนาดนี้นะแกไปเลิกกับมันซะอย่าทนเลยถ้ากล้าทำครั้งนี้มันก็ต้องมีครั้งต่อไปเชื่อดิ
แต่ฉันบอกเลิกมันแล้วนะ มันไม่ยอมเลิกกับฉันนะดิ
ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปช่วยเก็บของย้ายมาอยู่กับพวกเรา
อืม แกอยู่กับพวกฉันนะไอ้บิ๊กมันไม่กล้าทำอะไรหรอกเชื่อดิ
ขอบใจพวกแกมากนะ ว่าแต่ มีอะไรกินบ้างอ่ะฉันหิว
เดี๋ยวจัดให้ พ่อค้าคะเดี๋ยวเอาลาบเห็ดเข็มทองแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งจ้ะ
ได้ครับ
อ่ะ แกเอาอันนี้ไปใช้
ให้ฉันเหรอ
ก็ใช่สิเนี่ยโซลา cushion ช่วยปกปิดคุมมันกันแดดไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที
ว่าแต่ เหลือแค่เนี้ย มันจะใช้พอเหรอ
ก็ถ้าแกใช้หมดเนี่ยแกก็ไปซื้อได้เองเลยขายที่เซเว่นโลตัสซองละสี่สิบเก้าบาท
ขอบใจพวกแกมากนะ
มาแล้วครับ
อือหือใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม
โอ้ย เอฟมันทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่รีบออกมาสักทีอ่ะโอ้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นั่นสิ แต่ว่าไปก็สงสารมันเนาะที่มันเจอผู้ชายแบบไอ้บิ๊กอะทำร้ายผู้หญิงหน้าตัวเมีย
อย่าให้ฉันเจอมันนะ ไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียเนี่ย
สวัสดีจ้าสาว
แกมาทำไม
ๆแล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้จ๊ะก็นี่บ้านฉันน่ะ ฉันต่างหากที่ต้องถามเธอสองคน มาทำอะไรบ้านฉัน
ฉันจะมารับเอฟไปอยู่ด้วย เอฟเขาไม่อยู่กับแกแล้วรู้ไว้ด้วย
ใช่ ทำร้ายเพื่อนพวกเราขนาดเนี้ยพวกเราไม่ยอมหรอก
รู้ได้ยังไง ว่าเอฟจะไม่อยู่กับฉัน นี่ เธอสองคนน่ะอย่าคิดแทนเอฟหน่อยเลย เอฟเขารักฉัน เขาไม่มีทางเลิกกับฉันหรอก <laughs>
นี่ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาทนผู้ชายหน้าตัวเมียแบบแกได้หรอก
ใช่ ไม่มีใครเขาอยากทนคนอย่างแกหรอก
มีอะไรกันหรอ
นี่ไงเอฟมาแล้ว เพราะฉันกำลังสั่งสอนคนหน้าตัวเมียให้แกอยู่
แกไม่ต้องกลัวนะเอฟฉันจะไล่มันเนี่ยให้ไปไกลๆจากแกเลยแกจะได้ไม่ต้องถูกมันนะเข้าใกล้อีก
เออคือ ฉันเป็นคนเรียกบิ๊กมาเองแหละ แล้วฉันก็คง ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับพวกแกแล้วล่ะ
ไหนแกบอกว่าแกบอกเลิกมาแล้วอะ
เราสองคนเพิ่งเคลียร์กันน่ะ แล้วก็ คืนดีกันแล้วด้วย
ฮะ ดีกันแล้ว
ดีกันแล้ว
บิ๊กเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายฉันหรอก ที่ผ่านมามันก็แค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบอะ ยังไงฉันต้องขอโทษพวกแกสองคนด้วยนะที่ทำให้เป็นห่วงอะ
เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเรื่องของเราสองคน คนนอกอ่ะ อย่าแส่ได้ปะ เอฟ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อยๆกันดีกว่านะ ดีไหมจ๊ะที่รัก
ดีค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ แล้วก็อย่ายืนขวางหน้าบ้านนานล่ะ ไป
อะไรวะ เลิกกันตอนเช้าดีกันตอนเย็น
นั่นดิ
ไปเถอะไปร้านขายอาหารหมากัน
ไปทำไม
ก็ไปซื้ออาหารหมามากินไง เขาดีกันแล้วแล้วก็เป็นหมาไงงงเลยไปดิ
ตามนั้น
ยายเอฟ แกร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฉันจับได้ว่าบิ๊กมันมันนอกใจฉันนะแก มันแอบไปคุยกับคนอื่นน่ะ
อีกแล้วเหรอ
ครั้งที่แล้วก็โดนตี ครั้งนี้ก็โดนนอกใจ เลิกไปเถอะ
แกยังมีพวกเรานะเอฟ ผู้ชายเร็วๆแบบนั้นอย่าไปทนเลย
ฉันจะไม่ทนละ ครั้งเนี้ย ฉันจะเลิกกับมันจริงๆ
ดี เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
พวกเธอสองคนอีกแล้วเหรอ ทำไมชอบยุ่งซะทุกเรื่องเลย เอฟ เอฟอย่าโกรธบิ๊กเลยนะ บิ๊กขาดเอฟไม่ได้นะ ชีวิตบิ๊กอะ มีแค่เอฟคนเดียวนะ ดีกันนะเอฟ
นี่ กลับไปเถอะ ไม่มีใครทนคบผู้ชายเร็วๆแบบแกได้หรอกแกทำร้ายเอฟมากี่ครั้งแล้ว
ใช่ เอฟมันไม่ได้โง่นะ เลิกยุ่งกับเพื่อนเราสักที
พอเถอะพวกแก เดี๋ยวฉันคุยกับบิ๊กเอง บิ๊ก สัญญาได้ไหมว่าจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกอ่ะ
ยายเอฟ
ก็ ฉันสงสารบิ๊กอะแก บิ๊กเขาคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีฉัน
นี่ เรื่องของผัวเมีย คนนอกอย่ายุ่งได้ปะ เอฟ เราไปกันดีกว่านะ ไปจ้ะ
เหตุการณ์นี้มันคุ้นๆเนาะ
อืม คุ้น คุ้นมากด้วย
ต่อไปนี้นะฉันจะไม่ยุ่งอีกแล้วฉันไม่อยากเป็นหมาว่ะ
รับอาหารเพิ่มไหมครับ
กินอะไรวันนี้
เดี๋ยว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 หวาน ตาขวากระตุกชัดเลยอ่ะฉันว่านะวันนี้ต้องมีเรื่องอะไรอีกแน่เลย
อะไรอีก
อืม โอ้โห นั่นไง
อืม
ฉันว่าละ เอฟ แกมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ อย่าบอกนะว่าเรื่องไอ้บิ๊กอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เรื่องอะไรอีกอะ
ก็บิ๊กอะดิ มันกินเหล้าเมา แล้วก็มาหาเรื่องทะเลาะกับฉันน่ะ มันทั้งตบ มันทั้งด่าฉันเลยอะแก
อ๋อ ก็เรื่องเดิมๆอีกแล้วอะเนาะ แล้ว รอบนี้แกเอาไงอะ
ฉันจะไม่ทนแล้ว รอบเนี้ย ฉันจะเลิกกับมันจริงๆแล้วแก
อืม แกก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะ พวกฉันเนี่ยไม่ตัดสินใจแทนแกละ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกฉันก็เป็นหมามาโดยตลอด
เอฟ
บิ๊ก มาทำอะไรอ่ะ
บิ๊กก็มาตามเอฟกลับบ้านไง กลับบ้านกันนะเอฟบิ๊กขอโทษ
ไม่กลับ เอฟจะอยู่ที่นี่กับเพื่อน
เอฟ บิ๊กขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ
เอฟ แกตั้งสติ ค่อยๆคิด ตัดสินใจดีๆแล้วกัน
บิ๊ก บิ๊กสัญญาได้ไหมว่าจะไม่กลับไปทำอีก แล้วถ้าบิ๊กกลับไปทำอีกอะ เอฟจะไม่กลับมาหาบิ๊กอีกแล้วนะ
ได้สิ บิ๊กสัญญาเอฟ เรากลับบ้านกันนะ ไป
จำไว้เลย กฎเหล็กของที่ปรึกษา คือห้ามมีอารมณ์ร่วมเวลาคนอื่นมาเล่าอะไรให้เราฟัง คิดก่อนพูด เพราะเวลาเขาทะเลาะกัน เป็นที่ปรึกษา แต่พอเขาดีกัน ก็เป็นหมา
ดีนะ ครั้งนี้ไม่ได้เป็นหมาอีก
ก็ถ้าเป็นอีกก็ต้องหอนแข่งกันแล้วล่ะจ้ะ
อาหารหมาบ่ครับ
เดินไง โอ้โห
อาหารหมาบ่ครับ อาหารหมาบ่ครับ
เธอเป็นที่เลย
อืม สงสัยไม่ขายแล้วมั้งไอ้ลาบเห็ดเข็มทองอะไรเนี่ย
อาหารหมาแทน
อาหารมาไหมครับ
ให้คนอย่างเรากินไง
อาหารมาไหมครับ